เป็นประเด็นที่ทำเอาชาวเน็ตตกอกตกใจค่ะ หลังจากที่เปียโนณิชาภัทรแฟนสาวของนิกกี้ณฉัตรได้ออกมาไลฟ์ทั้งน้ำตาบอกว่าเธอได้จบความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มแล้ว พร้อมเปิดเผยค่ะว่าเรื่องที่เจ็บปวดที่สุด คือถ้าไม่รักแล้วแค่มาบอกเลิกไม่ได้หรอ เผยทำดีที่สุดแล้ว ไม่มีเหตุผลที่จะต้องอยู่ต่ออีกค่ะ โดยเปียโนค่ะได้บอกว่ามันจบแล้วชัดเจน ยังไงก็ต้องพูดไม่มีวันที่ทัวร์จะไปลงใครได้ ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด เพียงแต่ว่าจะพูดให้กระทบทุกคนน้อยที่สุด พูดในส่วนตัวเองเท่านั้นความจริงนะทุกคน คือความจริงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แล้วเราก็ไม่ได้คิดถึงจริงๆ ว่ามันจะเกิดขึ้น เราก็ไม่คิดเหมือนกันค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ เพราะเราก็ปกป้องไปสุดๆแล้ว ออกตัวขนาดนั้นเราไม่เคยไม่ปกป้องคนของเรานะคะ ปกป้องตลอด แต่ถ้าปกป้องแล้วยังทำอยู่ หนูก็มีเหตุผลมากพอที่จะถอย และไม่มีเหตุผลที่จะต้องอยู่ต่ออีกแล้ว หนูก็ปกป้องตลอดค่ะ ไม่เคยไม่ปกป้อง หนูก็ออกมาปกป้อง ไม่อยากให้ใครไปด่า แต่สุดท้ายแล้ว ถ้าทุกอย่างที่หนูปกป้องเป็นเรื่องจริง จะให้หนูทำยังไงทุกคนอยากให้เคลียร์ ถ้าให้พูดความจริงต้องรับให้ได้นะ ความจริงจากปากหนูเท่านั้น คนอื่นๆไม่มีโอกาสที่จะได้พูดตอนนี้ เพราะฉะนั้นหนูมีโอกาสพูดคนเดียวจะไม่แฟร์กับคนอื่น แต่หนูจะพยายามพูดให้ soft และกระทบถึงคนอื่นน้อยที่สุด ไม่โทษใครอื่นเลย แต่ว่าถ้ารู้ตัวก็อย่าทำเลย ทำร้ายคนอื่นทำไม แล้วก็หนูเข้าใจว่าหนูทำหน้าที่ของหนูดีที่สุด ในแบบที่หนูสามารถทำได้แล้ว อาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่หนูทำดีที่สุดแล้วจริงๆ หนูเชื่อว่าหนู support คนของหนูตลอด ไม่เคยไม่ support คนของหนูเลย แล้วหนูไม่เชื่อว่าความจริงใจที่หนูให้ และความให้เกียรติหนูจะได้รับแบบนี้เหมือนกัน แน่นอนความสัมพันธ์ขอแค่ความสบายใจและการให้เกียรติซึ่งกันและกัน และถ้าหนูไม่ได้หนูก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องอยู่แล้วจริงๆ หนูมีเหตุผลมากพอในทุกการออกมาจากความสัมพันธ์ของหนูนะคะ และหนูไม่เข้าใจที่สุดก็คือถ้าเขารู้ว่าเราโดนอะไรมาแล้ว ยังจะทำอีก หนูก็มีสิ่งที่ทำให้เขาไม่ชอบเหมือนกัน ทุกคนมีข้อดีข้อเสียอยู่แล้วค่ะ อยู่ที่ใครจะรับได้มากน้อยแค่ไหน หนูพูดตลอดว่าถ้าวันหนึ่งรับไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาตัวเองไปอยู่จุดๆนั้น เพียงแต่ว่าเราถอยกันก็ได้นี่ หมายถึงว่าถ้ามันเข้ากันไม่ได้จริงๆก็แค่ถอย คบหรือเลิกกันไปเป็นเรื่องปกติของทุกคู่ ถ้ามันเข้ากันไม่ได้ก็แค่ถอย แต่ว่าขอตลอดว่าแบบมาเลิกกันก่อนสิ ถ้าวันหนึ่งจะทำหรือไม่รักหนูแล้ว ก็แค่มาบอกเลิกหนูไม่ได้หรอ ทำไมต้องทำให้คนอื่นมีปมในใจด้วย นอกจากนี้ค่ะเปียโนยังได้ทิ้งท้ายไว้ด้วยค่ะว่าหนูทำดีที่สุดแล้ว ไม่ได้อยากให้ความหวังกับใครทั้งสิ้น ทั้งคู่ก็ถอยและพยายามปรับเป็นตัวเอง มีเรื่องไม่เข้าใจกันเป็นเรื่องปกติ พี่เขาก็เปลี่ยนเยอะมากๆ จนอาจไม่เป็นตัวเองด้วย สุดท้ายก็ต้องคุยกัน ก็แล้วแต่นะ หนูไม่อยากพูดอีก ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN